ต้องเอามีดอิโต้มาถางซะก่อน
อุ้ยปลาดุกใหญ่แม่โอ้
เออแม่นี่ดีโอ้ยงกล้องก็เห็นอยู่
ย
มันหันสิออกดอก
ปลาดุกใหญ่พี่น้อง คุณนะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาทงหลังบ้านเนาะค่ะนี่เนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเจ้าของอยู่เนาะค่ะก็จะพากันมากับคุณยายคุณยายบอกว่าอยากกินหมกปลาซิวพี่น้องก็ได้ไปซื้อสะดุ้งทีมามาลองยกหลังบ้านเบิ่งนี่ค่ะคลองมันก็จะเป็นคลองแบบธรรมชาติบ่แม่นว่าธรรมชาติหรอกคนขุดเพื่อจะเก็บน้ำจังซี่นะมันมีปลาซิวก็เลยจะพากันมายกค่ะฝากติดตาม อี พี นี้นะเด้อค่ะมาลุยกับคุณยายสองคนจ้าหลังบ้านเลยจ้าเอ้ยยุคู นั่นอุ้ยมีปลาพี่น้อง
นั่นถวย
เอาอย่าเฝ้าเดี๋ยวนี้กระทายมันเห็นป่านี่ไหมล่ะเนาะ
เห็นอยู่
พี่น้องมีปลาค่ะ
ปากกระแยงบ่ายบ่ใหญ่เอง
ปลากระแงงบ่เอาปล่อยมันไว้จะกินตัวใหญ่
เอายอด
บ่ ปลาซิวพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ โอ้ย บ่เอาแม่ไว้แต่มันใหญ่ซะ
เอาขาไปหันน่ะ
อันนี้ปล่อยไว้เนาะพี่น้องเนาะบ่กินค่ะว่าปลาครับของเอาอยู่เนาะ โอ้ยบาทหนึ่งก็โอเคอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออหักออกนั่นน่ะ
โอ้โห
ผมงงกันยกก็จากปลาซิว
เด
บอกคุณป่าแนวอื่นไง
โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งค่ะมีปลากดพร้อมเด้อค่ะแต่ว่าเขาบ่เอาปลากดเนาะแต่แต่พวกปลาซิวปลาอีเดิดจังซี่แหม นี่ค่ะ เห็นบ่ปลาขาวม้น
เห็นรถนะ
นี่ค่ะ ปลากดเขาก็ถิ่มลงคือเก่าพี่น้องบ่เอา ไว้ถ้ามันใหญ่ค่ะ อันนี้บ่ได้ปล่อยแล้วค่ะมันเป็นสาป่าธรรมชาติเด้อพี่น้อง
ทุกอ้อมน้องก็ยายพอถึงทาง
ไม่ใช่ว่าตึกออมน้องก็ได้พอกินค่ะพี่น้องค่ะฝากกดติดตามช่องทาง YouTube คุณแม่นางฟ้ากับพี่ตองเนี่ยเด้อค่ะ
ฝาก เพื่อนเพื่อนกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
โอ้ย ปรากฏกำลังใหญ่แม่เดี๋ยวเบิ่ง
กดติดตาม
สองโตสามโตบ่เอาเนาะ
ยายเติบเลยเนาะบ่
อืม
แจ้งเตือน
โหย่าง
ปรากฏ
คลิป
ไปไกล
ค่ะพี่น้องค่ะ
ใหม่ๆทั้งหมด
ย่างไปสีไกลเติบ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
เห็นอยู่
เห็นยืนบ่ อืม หาใส่มันก็เลยนี่แล้วค่ะพี่น้องกันผู้ถ่ายกล้องไหนได้นี่สวยๆนางฟ้าพี่ตองค่ะ อุ้ยป่าใหญ่กระถือค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่งปรากฏถือกูบาทเด้อพี่น้องหลายเด้อค่ะ
กะแยง
ปลา ปลากระแงงเราไม่เอานะคะนี่ค่ะ <laughs> เลิศค่ะพี่น้อง
จังอีกจังอีอ่ะ
เออ หาอยู่หากินแบบง่ายๆแบบบ้านๆค่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อเด้อ ซ้ำกินหมกปลาซิวนี่ หาป่าหลังจากที่ว่า หุ่น หุ่น หลังจากที่แบบว่าฝนบ่ตกเนาะเฮาก็อยากไปหาป่าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้หาเนาะพี่น้อง เอาจักบาทกัน
จังอีกเรื่องทักกันเออ
อืม
ผู้นึงเขาไม่มอเด้อ
หมกปลาซิวนี่สินะ อุ้ยถูกค่ะ ปลาอีเดิดค่ะปลาอีเดิด นับบ่
บ่กันอยู่
โอ้ สวัสดีหุ่น โอ้ยพี่น้องบาทละไฟ
เนี่ยปลาซิวหน่อยอย่างจังแค่
บาทละไฟเด้อค่ะ
ปลากระแยงไงเนาะ
บ่เอาบ่เอาปลากระแยงหลายแห้งพี่น้องอันนี้ก็ปล่อย
พุ่นกุ้งก็มีพุ่นอยู่เทิง
บ่
อืมพุ่น
โอ้ย อ้าย โอ้ยปลากดหน่อยมาหลายแท้เนาะ
ปลากระแยง
บ่ ปลาซุมนี้บ่เอาเด้อค่ะไว้ถ้าปล่อยไว้ถ้ากินมันใหญ่
เอาอย่าปล่อยไปโลด
ไปเอา ให้โพดมา ปลาอีเดิดพี่น้องปลาอีเดิดนางฟ้าแปดสิบสองปีเป็นผู้ถือกล้องได้หมื่น เออ มึงไม่ไงเราบ่ทายดอกข่อยดอก <laughs> เราคาตะเบิด อืมสินั่นเนาะ
ฉันลงมาแกหรอกคน ก็จังจัง
บ่หลายเนาะ ไป เดินมา บู๊ชุดขดำหมดแล้วพี่น้อง
จังไง หายากคือกายอ่ะ
อุ้ยปลาเข็งคุณแม่ ได้ฮอดปลาเข็ง เลิศเนาะ ถ่ายคนได้ไหมล่ะคะ <laughs> โอ้ย
เห็นอยู่
เห็นนี่ยังกันถ่ายป่าพี่ตัว นี่พี่น้องได้ฮอดปลาเข็ง กำลังโจมันตากล้องข่อยคาตะเบิดทีมไม่นี่แต่เสียมจะได้ก็ได้ขึ้นมานี่คือเก่า
เออ โอ้ยขาคันมัน
ตอนนี้ก็จะหาโมงกว่าเด้อพี่น้องพากันมาหาตึกปลาซิวไปหมกได้หมกแรงก็เอาให้ยายกินแต่ว่าเจ้าของบ่กินบ่มัก ไม่มี ปลากระพองหน่อย นะ
บ่เห็นคนเหนียวเห็นแต่สะดุ้ง
เออก็เป็นอย่างเห็นนี่สะดุ้งนั่นดิ ถือกอยู่พี่น้องบาดมันก็เลย ป่านี้ก็จะปล่อยมันเด้อค่ะปลากระแยง บาดละไฟน้อยๆ
ตั้งอีก เออเอาลงตั้งอีก
เอ้ยอยากหัวผู้เฒ่านะพี่น้อง นั่นเด้
บ่คือก่อน ไป ถ้าบ่คือก็ย่าง
นั่น
เอาคือคู่ที่ตั้ง
มองนี้พอดีพี่น้องมองนี้พอดีค่ะ พูนพูนผู้จะตกน้ำ กุ้งมีอยู่กับบ่หลาย
บ่ทำแพเนาะกุ้งแมวมาปล่อยให้ชื่อ
บ่
พุ่นตัวหนึ่งพุ่น เคาะลงกุ้ง อ่ะ เอาตรงคือว่าถือกว่า คนบอกว่ามาเกี่ยวหญ้าเนาะ
อืม
กูชักกลคือเก่งภาพภาพค่ะ
อืม บาดนี้แค่แน่พี่น้อง
อันเยอะ
อุ้ยป่าเนี่ยยังมีเซตน้อยๆยังมีอยู่ตัวนี้ คุณน่ะตัวทอกีตาร์มานี่ก็มี ค่ะ อุ้ย พอได้อยู่ ปลากดเขาก็จะบอกเด้อพี่น้องปลากดน้อยปล่อย ฮะ
ก็ว่าแม่นย่างปานใด
ไม่ปันไดแต่ก็ได้บาทละเจ็ดแปดตัวเลิกไปตัวนี้ ยกจังไดล่ะฮะ
คันมันสั่นเนาะ
อุ้ยตรงนี้โอเค ปลานี่ก็ถือตลอดเด้อพี่น้องปลากดน้อยนี่บอกแต่ว่าเขาบ่เอาเด้อค่ะไว้มันใหญ่ ขาวมนครับของจุกจุก โอเคแบบนี้ <laughs>
น้ำมันเลิก กุยกายกุยกายอยู่
ปรากฏไหมคุณน่ะ พี่น้องจะเบิ่งหลายหลายป่าคุณน่ะปรากฏ เฮาบ่เอาเด้อค่ะปล่อยค่ะ
อันยับไปหัน ปลาเข็งบ่หลายคือบ้านเฮาเนาะ
อืม
ปลาเข็งปลาข้อน้อยคันแม่นอยู่บ้านเฮาติ
อืมตัวน้อยปานนี้เป็นชุดเป็นชุดอยู่พี่น้องปรากฏน้อยปลาน้ำเลิกอยู่ค่ะ
น้ำมันเดิกเนาะพี่ จะมาป่านบ่อน
โอ้ยน้องโยเก้าถือสักก่อน
มันหกมันไปบ่ได้เนาะ
คุณน่ะ ถืออยู่บาทนี่บาทละพายอยู่พี่น้อง กุ้งเกิงเกงอีกสักสองสามบาทเผื่อคุณยายได้ปริ้งได้หมกค่ะ โอ้โหโอ้โหคือเหี้ยจะเบิ้งค่ะพี่น้องขี้ต้ม
แดงเบิดแล้วขาเพิ่นหญ้าใช้บาทต้องเอามีดอิโต้มาถางซะก่อน
อุ้ยปลาดุกใหญ่ไหม
เออแม่นดีๆโอ้ยโง่ขึ้นมาเอาขึ้นมาพี่
อ้า ย ปลาดุกพี่น้องค่ะคอยมันจะเอากล้องกล้องกล้อง
เฮ้ยออกดอก กล้องก็เห็นอยู่มันหันสิออกดอก
ปลาดุกใหญ่พี่น้องคุณน่ะ
มันบ่อนอยู่แต่พี่ป่าเอาออกแน่นั่นอยู่ขาสะดุ้งนี่นี่เอา
ฝาก เพื่อนเพื่อนกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
อ้าง
กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
บาทละพายก็จะบอกเอาเยอะตีปะนี่
แอบตัวมันจังถือป่า
เอา
คันปลาคอบ่ได้แดงหันมันเต้น
อืม
ดงโลดเนาะปล่อยเลยทางนั้น
อุ้ยได้เสาแล้วพี่น้อง
ขาสะดุ้งหัก
คุณน่ะ <laughs> ได้เสาพี่น้องเอ้ยถือกอยู่แต่ว่าได้เสาคุณน่ะขาจากภาคอยู่